แม่ ลูกไม่ไหวแล้วแม่จ๋า ลูกเหนื่อย ลูกท้อเหลือเกิน แรงที่มี เงินที่เก็บมา ไม่เหลือเลยแม่ ลูกขอโทษแม่จ๋า
ลูกเอ๋ย แม่รู้ว่าลูกเดินทางมาลำบากแค่ไหน แม่ยังจำได้ว่า วันก่อนลูกบอกแม่ว่า ไม่มีใครเชื่อว่าลูกจะทำได้ แต่แม่อยากให้ลูกจำไว้เสมอว่า ต้นกล้าที่ล้มลุก ลำต้นอาจโคลงเคลงในพายุ แต่ยิ่งลมแรง ยิ่งฝึกให้มันยืดหยัด ลูกกำลังกลายเป็นต้นกล้าคนสู้ชีวิตที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกย่างก้าว แม่เชื่อในความพยายามของลูก แม้โลกจะดูโหดร้าย แต่ความรักของแม่จะเป็นสายใยที่ให้ลูกไม่หลงทาง ลูกอย่าท้อ อย่าหวั่น เพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จะกลายเป็นแรงผลักดันให้ลูกเดินต่อจนถึงฝันของตัวเองได้